นั่นไงคนเป่าแคนมันอยู่นั่น
ถ้างั้นก็แสดงว่า ทายาทของเจ้าห่มเมืองก็คือ ไอ้ระพิน ตาย
เสียงมาจากทางไหน
บนหน้าผาครับนาย ไป
เสียงปืนมาจากทางนู้นอะ
เดี๋ยวผมจะจัดการเองลุงรีบพาคนอื่นหนีเข้าหมู่บ้านไปก่อน
ไม่ ข้าจะช่วยปกป้องท่าน
ปกป้องผม
พวกเองยิงหลอกทางนี้ไว้นะข้าจะไปทางนู้นข้าไปด้วย
ยิงกันสนั่นป่าแบบนี้ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว
ทุกคนฟัง เรามาเพื่อสังเกตการ อย่าปะทะกับใครถ้าไม่จำเป็น
ใช่ เรามาเพื่อหาคนที่เป่าเพลงแคนพญาแสง อย่าแสดงตัวให้พวกมันเห็น
เดี๋ยวฉันจะไปดูที่หน้าผาส่วนพวกคุณรออยู่ที่นี่
ได้ ถ้ามีอะไรส่งสัญญาณมา
มา ระวัง
ยาย ทำไมต้องทำแบบนี้
อย่าทิ้งคนรักเวียงฟ้า นะเจ้าค่ะ
ที่ยาไฮพูดหมายความว่ายังไงคะ
มันก็หมายความอย่างที่เธอพูดนั่นแหละ
เรารีบออกจากที่นี่ดีกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว
มิน คุณพาพวกผู้หญิงหนีไปก่อน เดี๋ยวผมจะยิงคุ้มกันตรงนี้เอง
เปิด รีบพาพวกเขาเข้าหมู่บ้านเร็ว
ครับลุง